สวัสดีครับ วันนี้เรามาซื้อต้นไม้ราคาถูกนะฮะ ที่อันนี้เขาห้องบ้านยังไงพ่อ
บ้านเหมืองกลางครับ
บ้านเหมืองกลางนะฮะอันนี้
ครับผมครับ
คุณพ่อเพาะต้นไม้ขายอยู่หน้าบ้านแล้วขายถูกมากนะฮะ อย่างอันนี้เราซื้อโกสเกปเบอรี่ไปเนี่ย อันนี้ต้นละสิบบาทเนาะ
สิบบาทครับ
อ่าสิบบาท อันนั้นต้นม่วงมงคลนะสามสิบห้าแล้วก็ดอกไม้เล็กๆอย่างเงี้ยที่เขาเรียงกันอยู่ต้นละห้าบาทสิบบาท อันนี้ดาวเรืองก็ห้าบาท แล้วก็เป็นไม้ฝรั่งอ่ะไม้เมืองหนาวเขาที่พ่อปลูกขายเยอะอันนั้นผีเสื้อก็ต้นละห้าบาท ขายถูกมาก มันเป็นเส้นระหว่างแม่คำจะไปแม่จันอ่ะถนนเส้นนี้นะฮะก็จะมีต้นไม้ถูกอยู่ ผมก็ชอบมาซื้อร้านนี้แหละเป็นร้านอีกร้านหนึ่งที่ชอบมาเพราะมันขายถูกกว่าทุกร้าน แล้วก็อยากให้ดูต้นนี้ อันนี้จะเป็นอ่า อันนี้ข้องต้นอย่างครับพ่อ
พุทธซอสครับ
พุดซ้อนหรือไอเกตวาเนาะ
ครับผม
พ่อขายต้นแต่ไหนครับ
อันละห้าสิบบาทครับ
อ่าต้นละต้นนี้ห้าสิบบาทดูต้นใหญ่มากคือซื้อไปก็มันโตเป็นไม้พุ่มก่อนครับ
พุ่มพุ่มเล็กครับไม้พุ่มขนาดเล็ก
อืม เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กหอมเนาะ
ครับผมครับ
พอเจ้าของนะฮะแวะมาซื้อหากันได้ราคาถูกมาก ดาวเรืองนี่พ่อขายต่อไหน
นะฮะเราเรียนแปดบาทครับ
ห้าบาทก่อนครับ เอาแปดบาท ถ้าต้นต้นน้อยๆก็ห้าบาทเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นถนนจากแม่คำหลักเจ็ด
ครับ
อันนี้หันหน้าไปทางไหนอะบอก
ไปไปแม่จันครับ
ไปแม่จันอ่าพ่อ
ถ้าไปแม่จันก็เจ็ดกิโล
เจ็ดโอ้อยู่ใกล้กับแม่จันนะเนาะ
ครับอยู่ใกล้แม่จัน
ครับ
ได้ครับนี่เริ่มดอกละ
อืมแล้วต้องปักห้องยังก็ปักเสา
แล้วปลูกแล้วก็ปักไม้ให้กันล้มครับ
กันล้มโกสเกเบอรี่หรือว่าทงเทงฝรั่งอ่ะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพอีกอันนึงนะฮะวิตามินซีจะสูงมากต้นละสิบบาทที่ถูกมากอันนี้ม่วงมงคลนะฮะม่วงมงคลนี่ต้นละสามสิบห้านะพ่อเนาะ
ครับ
อันนี้ต้นไหนนะลืมแล้วพ่อ
อันนั้นบลูซันเวียครับ
บูซันเวียบูซันเวียนะฮะพ่อมีโรสแมรี่ไหมครับ
ไม่มีครับ
พ่อไม่มีโรสแมรี่นะฮะ
โรสแมรี่เป็นสมุนไพร
วันนี้เราซื้อต้นไม้กันเยอะมาก <laughs> ม่วงมงคลทองแทงฝรั่ง แล้วก็ดาวเรืองไม่ได้เอานะฮะความจริงเคยซื้อต้นเกตถวาที่นี่ไปยังโตอยู่เลยมีผักไหมพ่อมีพริกอะไรไหมฮะ
ไม่มีครับ
อืม
ผู้สักไม่ได้ทำครับ
เป็นไม้ดอกนะฮะ
ส่วนมากเป็นไม้ดอกตามฤดูกาลครับไม้ดอก
ไม้ดอกตามฤดูกาล
แอสเตอร์ครับ
แอสเตอร์เป็นยังไงพ่อ
แอสเตอร์นี้จะดอกจะเป็นคล้ายๆกับเบญจมาศแต่แต่ไม่เหมือนเบญจมาศแต่จะมีหลากหลากสี
อ๋ออันอันนี้ที่พ่อเพาะนี่มันหลายสีเนาะ
แอสเตอร์ครับนี่จะคละสีอยู่
เอาค่าสีอยู่ต้นละห้าบาท
ห้าบาท
แต่ถ้ามันโตขึ้นก็
ต้นเล็กถ้าโตขึ้นก็แปดบาท
อันนั้นพังพวยฝรั่งไหม
อันนั้นใช่ครับแมงเวยฝรั่งครับ
อืมมันจะเป็นสีหน่อยเนาะ
ครับ
อันนี้ดาวเรืองพ่อจะดาวเรืองจะเยอะกว่าเนาะ
ดาวเรืองจะเยอะครับดาวเรือง
อืมอันนี้เอสเตอร์
ครับ
อันนั้นก็เอสเตอร์แล้วก็ดาวเรือง
เออดาวเรืองซันเวียบลูซันเวีย
ซันเวียเป็นยังไงพ่อ
ซันเวียจะเป็นสีแดงๆอยู่ทางโน้นนะครับ
อ๋อที่เราไปดูนะ
ครับผม
ซันเวียไอ้หงอนไก่นั้นใช่ไหม
ครับ ใกล้ๆหงอนไก่อะครับใกล้ๆสร้อยไก่ฮะ
อ๋อซันเวียแล้วก็บูซันเวีย
ครับ
ต้นปงก็มีโอ้เป็นอยู่บ้านก็เพาะเกษตรขายเลยเนาะ โอ <laughs> เคขอบคุณพ่อนะครับ
ครับขอบคุณครับ
หลังจากที่เราไปซื้อต้นไม้มากันนะฮะวันนี้เราก็จะมาปลูกกันเราไม่ออกไปไหนช่วงนี้เพราะว่าโควิดเยอะเหลือเกินเราก็จะไปเที่ยวแถบนี้แหละนะฮะที่มันปลอดภัยวันนี้เราอยู่ที่กระท่อมไม่ได้อยู่คนเดียวด้วยนะฮะมีบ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 ี บีบีหนูมองกล้องหน่อยบีบีนะฮะอันนี้บีบี ไม่มองกล้องเลยอ่ะหนูอ่ะ <laughs> เขาเอาเขามาด้วยเขาชอบมานั่งอยู่ที่กระท่อมนะฮะอันนี้โซนี่อ่ะโซนี่อยู่นี่อ่าอันนี้โซนี่โซนี่ไม่ต้องไปลูกเขาแวะมาแป๊บนึงแวะมาคุยด้วยเออไม่ได้แวะมาแป๊บนึงลูกโซนี่โซนี่ โซนี่ <laughs> โซนี่ดูเขาไปวิ่งจนไอ้เม็ดดอกไม้อะติดตามขนไปหมดเลยเนี่ย ต้องไปดึงออกเนี่ยแล้วตัวเองก็ขนยาวอ่ะ สู้บีบีก็ไม่ได้ ชอบเล่นอ่ะ ไหนนั่งดีนั่งลงดี บีบีอันนี้บีบีนะฮะหอมแก้มหน่อยหอมแก้มบีบี อืมโซนี่หอมแก้มไหมลูกโซนี่หอมแก้มไหมไม่หอมแล้วตัวเองเหม็นอ่ะโซนี่ตัวเองว้า ไม่หอมคืนห้ามหอมกันคืนห้ามหอมกันคืนขาเขามันคล้ายๆกับเป็นตุ่มอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาต้องทายาสีม่วงๆแต่เขาก็เดินได้ปกตินะฮะแต่เราก็ จับขาไม่ได้เลยอย่างเนี้ยจับขาไม่ได้แล้วเนี่ยเนี่ยตรงนี้ ตอนเช้าๆเนี่ยจะใส่เสื้อให้อยู่เช้าๆกับตอนกลางคืนเพราะว่าอากาศหนาวแต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ยไม่ได้ใส่ให้เพราะมันร้อนเขาก็จะนั่งเฝ้าอยู่บนกระท่อมนี่แหละ ไหนบีบีอ่ะบีบี <laughs> ให้กอดหน่อยหอมแก้มบีบีหน่อยหอมแก้มบีบีหน่อยหมาหูยาวอ่ะหอมแก้มหน่อยอืม เล่นตัวอืม เล่นตัวมากเลยอย่างเนี้ย <laughs> เล่นตัวนะ เล่นตัวจังเลยบีบีอ่ะบีบีเล่นตัวจัง ไม่รักแล้วไม่มีใครรักแล้วหมาอ้วนเนี่ยไม่มีใครรักหมาอ้วนแล้ว แล้วก็ต้นนี้ที่เราไปซื้อกันมานะครับคือต้นม่วงมงคลม่วงมงคลนะฮะมันเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กแล้วก็ออกดอกสีม่วงแบบนี้สีม่วงก็ให้ความรู้สึกแบบ เขาเรียกว่าความหรูหรานะฮะความเศร้าความเหงาหน่อยอ่าเราก็ใส่ลงไปแล้วก็ ฉีกถุงนะฮะฉีกถุงดำ ฉีกถุงดำออกเลย จากนั้นก็เอาดินลงไปนะฮะ ดินโรยลงไป ถือถือว่าถูกนะเนี่ยต้นนี้เพราะว่ามันราคามันแค่ สามสิบห้าบาทนะฮะอีกหลายๆร้านเนี่ยเขาขายกันต้นละห้าสิบหกสิบบาทนี่ร้านนี้ถูกสุดละ ตอนนี้ที่สวนเราก็มีพืชพันธุ์ดอกไม้ค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะ อย่าลืมถ้าเราปลูกเสร็จนะฮะเราต้องเอาไม้ ปักด้วยนะฮะเพื่อ แล้วก็มัดด้วย เพื่อให้เขาแน่นนะฮะ จะได้รับจะได้ตรงแล้วก็ แน่น แล้วก็ตรงนี้เราจะปลูกต้น Ghost Gaberry นะฮะหรือว่าธงเทงฝรั่ง นี่นะฮะที่เราซื้อมาแล้วก็เอาไอ้ ลงไปในหลุมที่เราอันนี้ไว้แล้วก็ถมกบด้วยดินปกติเลยแต่เนี้ยมันจะเป็นไม้อันนี้หน่อยแล้วก็เอาใช้ไม้ปักเหมือนกัน คล้ายๆสตรอเบอรี่อ่ะเป็นไม้เมืองหนาวอีกตัวหนึ่งที่เขาชอบปลูกกัน ธงเทงฝรั่งหรือว่า Ghost Gaberry วิตามินซีวิตามินซีเยอะนะเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพอีกตัวหนึ่ง ของอาหารเพื่อสุขภาพเลยนะฮะคล้ายๆพวกฟิกเกอร์พวกมะเดื่อฝรั่ง พวกไอ อะไรนะราสเบอร์รี่อะไรพวกนี้มันเป็นผลไม้สายสุขภาพนะฮะ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้เริ่มออกดอกแล้วอีกหน่อยน่าจะได้กินแล้ว ธงเทงฝรั่ง Ghost Gaberry นะฮะ อ่ะถมกบ ซื้อมาสี่ต้นต้นละสิบบาทสี่สิบบาทเอง <laughs> ถูกมาก เนี่ยมันจะเป็นธงเทงนั่นแหละถ้าเป็นบ้านเราจะเป็นธงเทงเล็กๆแต่ของฝรั่งมันจะลูกใหญ่หน่อยแล้วเปรี้ยว แล้วก็ที่เราซื้อมาต้นดอกไม้เล็กๆพวกนี้นะฮะเราก็จะมาจัดสวนหย่อม ให้ได้ชื่นจาชื่นใจกันในช่วงเช้าๆที่หมอกลงนะฮะแล้วก็จะมีดอกผีเสื้อ ดอกไม้ฝรั่งต่างๆหลายชื่อเหมือนกันผมก็จำไม่ค่อยได้นะฮะแต่รู้ว่าอันนี้เพิ่งซื้อมาคือดอกผีเสื้อมันจะเป็นสีชมพูสีแดงสีส้มสีขาวหน่อย อันนี้แพรทองแล้วก็ไอ้สีม่วงๆเนี้ย อะไรนะลืมชื่ออีกแล้วนะ <laughs> มันเป็นดอกไม้ฝรั่งดอกไม้เมืองหนาวนะตรงนี้จะเป็นสวนหย่อมขนาดเล็กๆเอาไว้ให้ได้จิบกาแฟแล้วก็เดินชมดอกไม้สีสันสวยงามต่างๆนะฮะ แล้วก็เราก็ยังเก็บดอก เก๊กฮวยตากแดดอยู่นะฮะแล้วก็ดอกอัญชันก็ยังพอได้เก็บตากแดดอยู่เรื่อยๆเอาไว้ทำชาหรือไม่ก็ ทำน้ำดื่มเพื่อสุขภาพเดี๋ยวพาไปดู อันนี้กันดีกว่าตัวผักที่เราปลูกใส่กระถางไว้เล็กๆนะฮะ เป็นแปลงอนุบาล อันนี้อยากให้เห็นมากเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นผักที่เราปลูกใส่กระถางเล็กๆไว้ก็จะมีตัวโรสแมรี่ก็เกิดแล้ว ผักเลินนู่นนะผักเลินนะอันนี้อันนี้ผักเลินนะฮะอันนี้โรสแมรี่ ปะการังสายลุง แล้วก็เปปเปอร์มินต์นะฮะอันนี้เปปเปอร์มินต์เรียงกันอยู่นี่เปปเปอร์มินต์ ดอกอัญชันเดี๋ยวเราจะไปปลูกดอกอัญชันต่อนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นถั่วน้อยหรือว่าถั่วลันเตา ได้กินเรื่อยๆอยู่ อันนี้ Snake Snake Plant อ่ะ เขาเรียกนะลิ้นมังกรอ่ะแช่น้ำไว้มันก็จะออกรากแบบนี้ เป็นไม้ฟอกอากาศนะฮะลิ้นลิ้นมังกร อันนี้ใบเสมา อันนี้เป็นพืชที่เราอนุบาลไว้ ดอกสีฟ้าๆที่ขึ้นริมรั้วตรงนี้นะฮะ ก็คือดอก Glory Morning เป็นดอกไม้ที่สวยนะฮะ ตั้งใจสวยมากๆเลย เราเห็นเขาตอนเช้าๆ เวลาหมอกลงเนี่ยเขาจะเด่นมากเลย ไอ้ดอก Glory Morning เนี่ยมันจะเลื้อยตามรั้วอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เราจะได้ชมความงามเขาเกิดง่ายมากนะฮะ ซื้อต้นสิบบาทมาเกิดสองต้นนี้ได้เห็นดอกกันแบบว่าดูดิ ปึ๊บเลยอะ วันนี้ก็พาทุกท่านไปซื้อต้นไม้ราคาถูกๆนะฮะที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย แล้วก็มาปลูกลงรอบๆกระท่อมตรงนี้ที่เราที่เราอยู่กันนะฮะพร้อมๆกับเล่นกับบีบีกับโซนี่ที่พากันหลับเรียบร้อยนะฮะช่วงนี้ยังไม่ได้ก้าวไปไหนเพราะว่าโควิดเยอะมากเนาะ ระบาดแพร่กระจายเลยแล้วก็อยู่บ้านทำกับข้าวปลูกต้นไม้ทำงานอดิเรกให้มีความสุข แล้วก็ดูต้นไม้ที่ทยอยเติบโตกันเรื่อยๆนะฮะโอเคจบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog วันนี้ลาทุกท่านแล้ว สวัสดีครับ